ภาคอุตสาหกรรมเร่งรวบรวมข้อมูลเสนอกระทรวงการคลัง เจรจาลดภาษีศุลกากรตอบโต้ ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์เชื่อมั่นเศรษฐกิจไทยยังมีโอกาสเติบโต แม้เผชิญแรงกดดันภาษีนำเข้าจากสหรัฐ
นายอัสเดช คงศิริ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตลาดหลักทรัพย์ได้ติดตามผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐที่จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ โดยมองว่าในระยะสั้นหากการเจรจาการค้าระหว่างไทยสหรัฐมีข้อยุติชัดเจนจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนโดยที่ผ่านมาตลาดหุ้นได้ตอบรับข่าวภาษีสหรัฐไปส่วนหนึ่งแล้วและความผันผวนในช่วงสามสัปดาห์ก่อนบังคับใช้จริงในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้คาดว่าจะอยู่ในวงจำกัด โดยเชื่อว่าตลาดทุนไทยยังมีความน่าสนใจและยังมีโอกาสเติบโตซึ่งยังมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจและต้องสื่อสารไปให้นักลงทุนรับทราบแต่ยอมรับว่าอัตราภาษีนำเข้าที่ไทยจะถูกเก็บจากสหรัฐไม่ว่าจะอยู่ในระดับต่ำหรือสูงย่อมมีผลกระทบกับบางธุรกิจบางอุตสาหกรรมที่ส่งออกจึงต้องเลือกและวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีซึ่งการสร้างความเชื่อมั่นดึงดูดนักลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังนายอัสเดชมองว่าหากการเจรจาภาษีสหรัฐมีข้อตกลงที่ชัดเจนและไทยสามารถแข่งขันด้านการค้าระหว่างประเทศได้ก็จะทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้นและวิเคราะห์ได้ว่าอุตสาหกรรมใดสามารถแข่งขันได้บ้าง
ข้อดีของเศรษฐกิจและก็บริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยมันยังมีการเติบโตอยู่ คือไม่ได้ไม่ได้อยู่นิ่ง ไม่ได้ถดถอย จริงๆยังมีความน่าสนใจอยู่ แน่นอน tariff ถ้าสูงหรือต่ำมันก็จะมีผลกระทบกับบางธุรกิจบางอุตสาหกรรมที่ส่งออก ณ วันนี้ต้องวิเคราะห์ข้อมูลให้ลึกซึ้งจากความผันผวนเนี่ยดูว่าความผันผวนแต่ละแต่ละ factor ของเราเนี่ยมันมี impact กับธุรกิจนั้นๆยังไง เป็นเรื่องที่น่าจะสำคัญ อยากจะให้ใจเย็นนิดนึง ดูข้อมูลให้ลึกซึ้งนะครับ ผมว่ามันยังมีโอกาสอยู่ในตลาดทุนของเรา
ขณะที่นายเกรียงไกรเธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเปิดเผยว่าสอทได้ประชุมหารือกับ สี่สิบเจ็ด กลุ่มอุตสาหกรรมและ สิบเอ็ด คลัสเตอร์เพื่อประเมินผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐเบื้องต้นผู้ส่งออกได้มีการปรับตัวเพื่อรองรับผลกระทบเช่นบางกลุ่มอุตสาหกรรมได้มีการเจรจาระหว่างผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายทางฝั่งสหรัฐให้ช่วยรับภาษีไปคนละส่วนเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระขณะที่บางกลุ่มอุตสาหกรรมผู้นำเข้าไม่รับเงื่อนไขนี้เสนอแนวทางให้ภาครัฐเร่งเจรจาลดอัตราภาษีศุลกากรตอบโต้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในหลายพันรายการเพื่อเดินหน้ามาตรการเยียวยาผู้ประกอบการไทยโดยสอทประเมินว่ากรณีสหรัฐประกาศเก็บภาษีกับไทยในอัตราร้อยละสามสิบหกซึ่งสูงกว่าภาษีที่ใช้กับเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียหากไม่มีมาตรการรองรับคาดว่ามูลค่าความเสียหายต่อภาคการส่งออกอาจสูงถึง แปดแสน ถึง เก้าแสน ล้านบาท อย่างไรก็ตาม สอทกำลังรอผลการศึกษาจากกลุ่มอุตสาหกรรม โดยจะต้องนำมาวิเคราะห์และตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง รวมทั้งรอข้อมูลเชิงเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่งด้วย ก่อนจะยื่นให้กระทรวงการคลังต่อไป และเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภาษีและรักษาความสามารถในการแข่งขัน เอกวิน กากะนิก รายงาน